ชึบ แบบนี้
ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือกิริยาอะไรแต่มันแบบ
ขอบอกเลยว่าการเซตท่านี้อ่ะผลลัพธ์จะได้ไม่เหมือนกันในแต่ละวัน Hello อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้ค่ะ แบบเวอร์ชันหน้าม้ายาวลงมามากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะไอซ์จะมาทำคลิปที่มีคน request เข้ามาเยอะมากก็คือการเซ็ตผมหน้าม้า เพราะว่าไอตัดหน้าม้ามาได้ประมาณช่วงนึง แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าไอมีการเซ็ตหน้าม้าได้โค้งงุมตลอดเวลา วันนี้ได้จะมาทำให้ดูกันค่ะว่าทำยังไงผมหน้าม้ามันถึงงุมแบบนั้นได้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เพราะว่าหน้าม้าเนี่ยมันก็ยาวขึ้นทุกวี่ทุกวัน วันนี้เนี่ยไอได้จะมาสอนวิธีการตัดหน้าม้าด้วยตัวของตัวเอง
ก็คือไปร้านตัดผมบ่อยๆก็คือไม่ไหวเพราะว่ายุ่งวุ่นละมุนเวอร์เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบหาวิธีการตัดบ้านๆด้วยตัวเองซึ่งไอซ์ใช้เป็นสิ่งนี้เลยค่ะ
เป็นกรรไกรซึ่งจริงๆแล้วว่าเอาไว้ตัดขนตาแต่ว่ามันคว้ามาได้ก็เลยเอามาตัดหน้าม้าซึ่งค้นพบว่ามันตัดได้แล้วมันก็ work คือมันไม่จำเป็นต้องเป็น
มีดใหญ่ๆมีดที่คมมีดตัดผมหรือมีดแพงๆไม่จำเป็นไอขอ confirm ว่ามีดหน้าตาแบบบองๆแบบเนี้ยสามารถที่จะมาตัดหน้าม้าของเราได้
อ่ะเราต้องบอกก่อนว่าถ้าใครยังไม่ได้มีผมหน้าม้าแบบไอมีผมที่ยาวลงมาเลยอะแต่อยากตัดหน้าม้าคิดว่าก็สามารถทำได้โดยเนี่ยค่ะวิธีการแบ่งผมอะมันจะเป็นอย่างงี้มันจะคือเหมือนเอาเป็นแบบโซนสามเหลี่ยมมาตึกแล้วก็อีกจึ๊กเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมฟึบลงมาแต่ส่วนตัวไอก็ไม่กล้าตัดหน้าม้าเองนะก็ต้องไปที่ร้านวันนี้เราจะมาตัดหน้าม้านะคะ เป็นมากเลย แต่ว่าเนี่ยพอมันมีเขาลางมาแล้วอะก็จะตัดเองได้ซึ่งทุกวันอะมันจะมีผมแบบเนี้ยอยู่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้เป็นผมที่เหมือนแบบยังยาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยมาทุกวันไอ้ก็จะตัดตัดไปเลยนะคะวิธีการก็คือตัดอันยาวไปก่อน แล้วก็ค่อยๆตัดทีละนิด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 แบบเหมือนกลัวมันจะสั้นนะคะคือไอ้จะไม่ตัดชึบอย่างนี้นะเพราะว่าใจไม่กล้าพอก็จะตัดอย่างนี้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 ให้ปลายมันแบบไม่ได้เสมอกันเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือปลายมันจะมีความแบบเป็นซี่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 แล้วเงี้ย
ก็จะค่อยๆสั้นขึ้นแต่ไม่ได้สั้นขึ้นมากใช้เวลาหน่อยแล้วก็งงๆหน่อยแต่ว่าดี
ลองคลี่ดูอ่าเห็นไหมมีความสั้นขึ้นนิดนึงนะก็คือไอคิดว่ามันไม่ควรจะสั้นไปกว่านี้นะคะมันควรจะเป็นอะไรที่แบบอยู่ตรงตาเราพอดีอะถ้าเกิดมันตรงดิกอย่างเงี้ยเพิ่งสระผมเสร็จอะมันจะตรงดิกอะมันก็จะจิ้มตาเราแต่เราต้องมาเซ็ตกันค่ะชดาและนี่คืออุปกรณ์ของเราค่ะน้องคือ Create Ion เบอร์สามสิบสองนะคะ
จริงๆจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ว่าขนาดอะไอก็ใช้สามสิบสองมาแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคดี
ความร้อนจะใช้ประมาณที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะแล้วไอก็จะเอาหน้าม้าของเรามาแล้วก็ชึบ แล้วตรงปลายอะค่ะตรงปลายปลายก็จะแบบ ชึบ แบบนี้
ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือกิริยาอะไรแต่มันแบบตรงปลายนึกออกปะตรงโคนจะไม่ต้องเท่าไหร่แต่ตรงปลายต้องมีความงึบอะอีกครั้งนะคะ ตรงโคนแต่ว่าตรงปลายตรงปลายตรงปลายแบบ ชึบงี้
มันก็จะมีความแบบ เด้งอะไรขนาดนี้เนี่ยเด้งดึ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 งมากเลยซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะยังดูไม่เกาหลีวิธีการทำให้เกาหลีก็คือ คลี่ออกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจังหวะตรงนี้มันต้องมีการแบบจับจับอย่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ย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 ซึ่งขอบอกเลยว่าการเซตท่านี้อ่ะผลลัพธ์จะได้ไม่เหมือนกันในแต่ละวันต้องลุ้นเอา
บางวันอ่ะมันจะแบบเฉียงซ้ายบางวันมันจะเฉียงขวา
มันแล้วแต่ซึ่งเดี๋ยวไอซ์จะถ่ายเก็บไว้ให้ดูว่ามันแต่ละวันเป็นยังไงแต่วันนี้ก็จะได้เป็นโซนประมาณนี้นะคะแล้วก็จะตกแต่งทรงผมด้วยการติดกิฟได้ๆเป็นกิฟแบบอันนี้เป็นกิฟหมูหยองหมูหยองรสชานมอะไรอย่างงี้ก็จะติดกันไปอย่างนี้ก็จะเพิ่มความแบบความแบลขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ระหว่างวันผมมันจะมีความฟีบลงมาบ้างซึ่งวิธีการแก้ของไอก็คือเวลาอยู่ในที่ลับตาคนอยู่บนรถหรืออยู่บนไหนหรือจริงๆไม่ลับตาก็ได้แต่ว่าอยากให้หน้าม้ามีความโค้งก็คือจะใช้เป็นน้องคนนี้จะเป็นโรลม้วนผมนะคะขนาดไม่แน่ใจน่าจะประมาณแบบสามสิบสองไม่ก็สามสิบห้าซึ่งอันนี้ไม่ได้ซื้อมาเองได้มาจากมนทีเพราะว่าขอนางมาก็ search ซื้อได้ใน Lazada Shopee อะไรแบบนี้นะคะก็จะม้วนเก็บไว้ชึบแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยนอกจากมันจะช่วยให้ผมของเรามีความโค้งโหงยงุ้มอย่างสวยงามแล้วนั้นยังช่วยให้เราไม่รำคาญอีกด้วยซึ่งทุกคนก็จะเห็นไออยู่ในสภาพอะไรแบบเนี้ยบ่อยอยู่ใน story อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สบายนะคะประมาณนี้ค่ะและนี่ก็คือเป็น how to เซ็ตหน้าม้าของไอซ์นะคะเดี๋ยวจะมาม้วนให้ดูหลายๆวันว่าทรงมันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอไปใช้ชีวิตต่อก่อนแล้วค่ะ วันนี้ไอไม่ได้สระผมนะคะแต่ว่าสระหน้าม้าค่ะแล้วก็เป่าให้แห้งนะคะแล้วก็จะมาเซ็ตหน้าม้ากันจึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวม้วนเก็บไว้แล้วไปแต่งหน้านะคะได้เป็นลุคแบบนี้เลยตะดาเป็นลุคแบบนี้นะคะวันนี้ก็คือจะมีผมมาแล้วก็มีจะงอยลงมานิดนึงแล้วก็รวบผมขึ้นไปติดโบหนึ่งทีเสร็จค่ะ และนี่ก็คือเป็นวิธีการดูแลผมหน้าม้าของไอซ์นะคะ ตัดที่ร้าน Green Pasture by ฮาจินแล้วก็เล็มแล้วก็ม้วนแบบนี้ทุกวันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สวยหรือเปล่า ชอบหรือเปล่า ก็มันจะมีความต่างกันไปในทุกๆวันนะคะทำให้เราเนี่ยได้มีหน้าที่แปลกใหม่ในทุกวันเลย และไหนๆก็ทำคลิปนี้มาแล้วไอซ์ก็มีคำถามค่ะว่าจริง ๆ แล้วทุกคนคิดว่าไอซ์อะเหมาะกับการมีผมหน้าม้าหรือเปล่า หรือจริงๆอะ
พี่ไว้ผมยาวเถอะค่ะมันเข้ากว่า
คือไอซ์ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ารู้สึกว่าไว้ผมมาแล้วมันเด็กดี แต่จริงๆมันก็ลำบาก แต่ก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าทุกคนอะคิดว่าไอซ์จะมีผมมาแล้วเข้าหรือไม่เข้าหรือยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับหน้าม้าก็ถามมันเข้ามาได้ วันนี้ก็ไปกันแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย